เรียนท่าน ดร.ปัญญาศรีโคตรผู้รับอนุญาตโรงเรียนอนุบาลธนัญญา ท่านคุณลุงสังวานมะลิประธานชมรมผู้สูงอายุเทศบาลตำบลหนองกรุงศรี ท่านผู้ปกครอง คณะครูบุคลากรทางการศึกษา และลูกๆนักเรียน ที่รักทุกคนนะครับ วันนี้ก่อนอื่นคุณตาในฐานะผู้จัดการโรงเรียนในฐานะประธานในพิธีมอบ ประกาศนียบัตรและก็วุฒิบัตรให้กับนักเรียนที่สำเร็จการศึกษา ต้องขอแสดงความชื่นชมยินดีกับลูกๆนักเรียนทุกคน ที่ได้ สำเร็จการศึกษา ระดับปฐมวัยนะครับและก็ประถมศึกษา ซึ่ง จากการที่ ดูรายชื่อจากการที่ ได้มอบประกาศนียบัตร แล้วก็มอบวุฒิบัตรให้กับลูกๆนักเรียนนั้นคุณตาก็ขอชื่นชมนะครับในความสำเร็จ การศึกษาขั้นพื้นฐานเป็นการศึกษาที่มีความสำคัญยิ่งสำหรับ คนทั่วไป ในประเทศไทยเรานะครับ คนที่จะต่อยอดไปเรียนถึงระดับ มัธยมศึกษา อนุปริญญาปริญญาตรีปริญญาโทปริญญาเอกนั้นต้องผ่านการศึกษาขั้นพื้นฐานซึ่ง รัฐบาลเนี่ยต้องบังคับให้ คนในประเทศไทยทุกคนต้องเรียนนะครับ เป็นช่วงชั้น ไม่ว่าจะเป็นระดับปฐมวัยอนุบาล 1 2 3 ระดับประถมศึกษา 1 2 3 4 5 6 นะครับแบ่งเป็นช่วงชั้นนอกจากนั้นก็จะเป็น มัธยมนะครับเป็นลำดับต่อไป ก็ขอขอบคุณท่านผู้ปกครองนะครับที่ ให้การสนับสนุนกับโรงเรียนอนุบาลธนัญญาเป็นอย่างดี หวังอย่างยิ่งว่า นะครับ นักเรียนที่จบชั้นป .6 จากโรงเรียนอนุบาลธนัญญา ก็คงจะไปสอบเรียนต่อในโรงเรียนที่ตัวเองต้องการ นะครับไม่ว่าจะเป็นในพื้นที่หรือนอกพื้นที่ จากการสอบถามลูกๆโรงเรียนก็ บางคนก็อาจจะเรียนที่ภายในพื้นที่อำเภอหนองกรุงศรีเรา บางคนก็อาจจะไปเรียนนอกพื้นที่ อย่างไรก็ตามนะครับในส่วนของการ ที่จะไปเรียนต่อ ในม.1 ก็เป็นช่วงที่ เปลี่ยนจากระดับประถมหรือวัยเด็ก เติบโตขึ้นจะเป็นวัยหนุ่มสาวหรือเป็นวัยรุ่น คุณตาก็ขอฝากลูกๆนักเรียนนะครับให้ตั้งใจเรียนเชื่อฟังคำสั่งสอนของผู้ปกครองคุณครู ซึ่ง ผู้ปกครองหรือครอบครัวนี่เป็นสถาบันที่สำคัญที่สุด โรงเรียนจะดีขนาดไหน จะมาตรฐานหรือจะใหญ่โตยังไงก็แล้วแต่ นะครับแต่ถ้าสถาบันผู้ครอบครัวนั้น ไม่มีหลักไม่ดีแล้วนะครับ ก็จะทำให้ความสำเร็จของลูกๆเรียน เป็นไปได้ยาก นะครับเป็นไปได้ยากเพราะทุกวันนี้เนี่ยนะครับ ความการเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนในโลกในประเทศไทยเราเนี่ย ปัญหาที่มาเกี่ยวข้องกับสถาบันครอบครัวกับสังคมเราทุกวันนี้ก็เรื่องปัญหายาเสพติด นะครับ ยาเสพติดโดยเฉพาะยาบ้า มีทุกมุม ทุกซอกทุกที่ทุกแห่ง ซึ่งรัฐบาลเองก็พยายามที่จะ หาแนวทางแก้ไขปัญหานำนโยบายต่างๆที่มา ปราบนะครับ มาฟื้นฟู มาทำให้คนนั้น นะครับมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงขึ้นมา เพราะนั้นก็ฝากลูกนักเรียนการเปลี่ยนแปลงชีวิตการเปลี่ยนผ่านแต่ละรุ่นแต่ละวัยนี้ก็สำคัญ นะครับก็ อย่างไรก็ตามครอบครัวที่ผมพูดก็เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดนอกจากนั้นก็โรงเรียน นะครับ โรงเรียนก็มีหน้าที่ในการพร่ำสอนในด้านวิชาการ แต่ชีวิต วิชาชีวิตที่สำคัญที่สุดก็คือเรียนรู้จากครอบครัว หวังว่าลูกๆนักเรียนที่จะไป ใช้ชีวิตต่อยอดจากสำเร็จป.6 แล้วไป อยู่ในชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 2 3 4 5 จากโรงเรียนอนุบาลพัทยาก็คงจะทำ ชื่อเสียงหรือ ทำให้ ตัวเองนะครับได้เป็นที่ยอมรับต่อสังคม จาก 6 รุ่นที่ผ่านมานะครับ 6 ปีที่ผ่านมานะ คุณตาก็ได้ สอดส่องดูแลหรือว่าติดตามนะลูกๆนักเรียนที่สำเร็จการศึกษาจากโรงเรียนอนุบาลธนัญญา ไม่มีใครเกเรสักคนนะครับ จะอยู่โรงเรียน มัธยมในอำเภอเราก็ตามหรือนอกอำเภอก็ตาม คุณตาก็ติดตามอยู่ตลอดเวลา แล้วก็เวลามีงานโรงเรียน มีงานไหว้ครูมีอะไรต่างๆจะเห็นรุ่นพี่ กลับมากราบไหว้คุณครูซึ่งเป็นผู้ประสิทธิ์ประสาทนะครับสอนตั้งแต่ระดับประถมอยู่เนืองๆอยู่ตลอดเวลา เพราะนั้น ในส่วนของประถมศึกษาปีที่ 6 ที่จบไปก็อย่าลืมโรงเรียนอย่าลืมคุณครู นะครับ ที่พร่ำสอนพวกเรา ในส่วนของอนุบาล3นะครับอนุบาล3ซึ่ง เป็นจุดเปลี่ยนผ่านที่จะขึ้น ประถมศึกษาปีที่1นะครับก็อยากจะให้ สมัครต่อเรียนที่โรงเรียนอนุบาลธนัญญา นะครับ โรงเรียนเรา มีถึงระดับประถมศึกษาปีที่6นะครับ เป็น ประเภทสามัญศึกษาสอนถึงระดับประถมศึกษาปีที่6ซึ่ง เราก็ขยายห้องเรียน เต็มทุกตามมาตรฐานแล้วนะครับ20 ห้องเรียนทั้งหมด เพราะฉะนั้นก็สามารถจุนักเรียนได้ เต็มที่นะครับตามพระราชบัญญัติโรงเรียนเอกชนนะครับตามระเบียบกฎหมายได้ขยายโรงเรียนได้ขยายความจุของห้องอะไรต่างๆเป็นที่เรียบร้อยซึ่งก็สามารถรับนักเรียนได้เต็มที่750 คน นะครับ เพราะนั้นก็ฝาก ไม่อยากจะให้ออกไปไหน นะครับผู้ปกครองก็ ทางโรงเรียนก็ขอความร่วมมือนะครับ ในส่วนของการสมัครเรียนต่อประถมศึกษาปีที่ 1แน่นอนครับโรงเรียนเราพยายามที่จะ สร้างนะครับ ในเรื่องของชื่อเสียงในเรื่องของ ผลการเรียนในเรื่องของด้านวิชาการในเรื่องของอาคารสถานที่ในเรื่องของการดูแล ลูกๆนักเรียนนะครับให้เกิดความเป็นอยู่ที่ดีอยู่ตลอดเวลา ในส่วนของด้านวิชาการ นักเรียนเราก็ มีผลโอเน็ตอย่างเป็นที่พอใจ มีผล retest หรือ RT นะครับในการสอบที่ผ่านมา ก็เป็นที่พึงพอใจ นะครับอยู่ในระดับต้นๆของ จังหวัดกาฬสินธุ์เรานะครับเพราะฉะนั้นในการเรียนการสอนการดูแลเอาใจใส่การ ดูแลลูกๆนักเรียนนะครับโรงเรียนอนุบาลธนัญญาก็ ทำเต็มที่และก็เต็มความสามารถขอบคุณท่านผู้ปกครองที่ ให้ความร่วมมือ นะครับมาตลอด บางคนก็ เรียนตั้งแต่อนุบาลจนจบป .6 ก็มีนะครับ ใครเข้าป .6 ยกมือหน่อยที่จะจบเนี่ยใครเข้าตั้งแต่อนุบาล ยกมือขึ้น อนุบาลนั่นนี่แพรวาหลายท่านนี่คือทรัพยากรมนุษย์ที่ มือลงลูกที่ดูแล ตั้งแต่อนุบาลตั้งแต่ตั้งโรงเรียนเลยรุ่นนี้เป็นรุ่นที่7แล้วนะครับ7 ปีแล้วนะครับ โรงเรียนเราขอได้รับอนุญาตวันที่ 26 กุมภาพันธ์พุทธศักราช 2557 นะเปิดสอน 57 นะครับ เป็นวันที่สมเด็จพระเทพได้ทรงโปงลางที่จังหวัดกาฬสินธุ์ อันนี้ก็ฝากท่านผู้ปกครองส่วนระดับอื่นๆท่านอยากย้ายโรงเรียนมา เรียนที่นี่นะครับไม่ว่าจะเป็นป .1 2 3 4 5 ในช่วงชั้นใดก็แล้วแต่ ทางโรงเรียนเรา ไม่เก็บค่าใช้จ่ายแต่อย่างใดนะครับ ในปีการศึกษา 2566 ที่ถึงนี้ ฟรียกเว้นค่ารถ ถ้าสมมติว่าบริเวณ ชุมชนเราเนี่ยท่านมาส่งเองอะไรเองท่านไม่ต้องจ่ายอะไรเลย นะครับไม่ต้องจ่ายอะไรเลยเพราะว่ารัฐบาลเขาให้ ตอนนี้รัฐบาลเขาให้ อาหารกลางวันอาหารเสริมวงเล็บนมนี่แค่ 70% แต่ว่าเราดูแลนักเรียนทั้งหมด 100% ในโรงเรียนเพราะนั้น เราจะไม่เก็บค่าใช้จ่ายใดๆครับนอกจาก ค่ารถใช่ไหมท่านผู้ชมญาติค่ารถนะครับสมมติเราอยู่หนองบัวอยู่ชัยวานอยู่อมรีศรีสว่างอะไรต่างๆท่านก็เสียเฉพาะค่ารถมา แล้วก็ฟรีชุดด้วยนะ ชุดนักเรียนกระเป๋านักเรียน นะครับ ชุดนักเรียนท่านเลือกเอาเลยจะเอาชุด นักเรียนหรือเอาชุด วัฒนธรรม หรือชุด พละ นะครับเราแจกฟรีเลยเพราะฉะนั้นก็ ทางโรงเรียนทางคณะกรรมการบริหารโรงเรียนก็มีการประชุมปรึกษาหารือ แล้วนะครับว่าในภาคเรียนที่ 1/2566 ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆนะครับ ยกเว้นค่ารถนะรถเพราะว่ารถนี่เราต้องรับไปรับก็มีการเติมน้ำมันอะไรต่างๆนะครับอันนี้ก็ฝากท่านผู้ปกครองให้เป็นแนวคิดนะครับท่านดูบริบทสถานที่ ต่างๆก็คงจะทำเชื่อมั่นได้ว่าทำให้ลูกหลาน เรามีความปลอดภัยแล้วก็มีความเป็นอยู่ที่ดี นะครับ มีความเป็นอยู่ที่ดี ถ้าสถานที่ตรงไหนมัน ร่มรื่นปลอดโปร่งลูกเรียนก็ลูกๆมาเรียนก็อาจจะมีความสุขนะมีความสุขไม่ใช่อาจมีความสุขเพราะบรรยากาศมันให้ ไม่คับแคบในห้องเรียนเราก็ เรื่องห้องแอร์ทำไมผมพูดตลอดเวลาเพราะว่าบางทีเนี่ย เรามีอากาศที่พอเพียง ที่สม่ำเสมอ เด็กมันก็ปรับอุณหภูมิในการ อยู่ในห้องได้แล้วก็ มีสมาธิในการเรียน ทีนี้ปีนี้เนี่ยเราได้รับ ความเมตตาหรืออนุเคราะห์จากทางการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคอำเภอหนองศรีขยายไฟแรงสูงมาให้ตั้งแต่หลังอำเภอมาเพราะว่า หลังอำเภอเนี่ยนะครับจะมีปัญหาเรื่องไฟไม่พอในช่วงกลางวันเพราะว่าส่วนราชการเยอะ แล้วก็ใช้ไฟเยอะไฟฟ้าก็เลย เอาไฟแรงสูงเข้ามา เพราะนั้นแอร์ทุกตัวสามารถเปิดได้ 100% นะครับเพราะว่าไฟพอแล้วนะครับไฟมันมีปัญหาก็สลับกันเปลี่ยน เพราะนั้นอันนี้คือบรรยากาศอาหารการกิน ก็เป็นไปตามที่ กระทรวงสาธารณสุขหรือศึกษาธิการจังหวัด นะครับ ได้แนะนำหรือว่าเป็นไปตามโครงการอาหารกลางวัน โรงเรียนเราก็ อยู่ภายใต้การควบคุมของสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดกาฬสินธุ์ก็จะมีศึกษานิเทศก็จะมีคณะกรรมการมาตรวจ นับนักเรียนตรวจอะไรต่างอยู่สม่ำเสมอนะครับ ในส่วนของ เอกชนนะครับก็มีคณะกรรมการศึกษาเอกชนได้มาดูตลอดเวลานะครับ ก็คงจะเป็นการประชาสัมพันธ์ ส่วนนักเรียนที่ ที่ยังไม่จบการศึกษานะครับ วันนี้เมื่อวานนี้เป็นวันสุดท้ายของการเรียนการสอนในภาคเรียนที่ 2/2565 แล้วก็มีการสำรวจ ว่า ลูกๆนักเรียนคนใดมีความประสงค์จะมาเรียนพิเศษในช่วงปิดภาคเรียน ก็อันนี้ก็ฝากท่านผู้ปกครองด้วย ว่า ไม่จำเป็นนะครับ จะเดินทางไปไหนมาไหนหรือไปเที่ยวที่ไหนก็ให้ลูกมาเรียน คุณครูก็จะมาติว มาเรียนสอนพิเศษให้ ซึ่งเดือนหนึ่งประมาณ500 บาทนะคุณแอนใช่ไหมนะครับก็เอามาโรงเรียนอย่างคุณลุงสังวานบอกให้เปิดทุกปีคุณครูก็จะมาทำงานแล้วก็ออกประชาสัมพันธ์ออกส่งนมให้ เดี๋ยวสักครู่คุณครูก็จะออกส่งนมให้แล้วก็มา เรียนพิเศษด้วยนะครับแบ่งกันเรียนจนถึงเปิดเรียนในภาคเรียนหน้านะท่านผู้ปกครองท่านใดที่ยังไม่แจ้งความประสงค์ ก็ยินดีนะครับเรียนเชิญแจ้งความจำนงมาสำหรับลูกหลานที่อยู่ใน ช่วงชั้นที่จะ กำลังศึกษาต่อนะครับนอกจากป.6 เนาะ ในอนาคตข้างหน้านะครับโรงเรียนอนุบาลธนัญญา มีเป้าไว้ในเรื่องของการ ในเรื่องวิชาการ อาจจะ เปิดติวนะครับ ตอนนี้ก็รอลูกสาวผมคนเล็กตอนนี้จบพอดีแล้วล่ะสิ้นมีนาคม วิชาเอกคณิตศาสตร์ตอนนี้สอนพิเศษอยู่ประมาณ 10-20 คนนะครับ มีความประสงค์ว่า จะมาช่วยโรงเรียนก็จะเปิดติวในคณิตศาสตร์ลูกสาวผมได้ เกียรตินิยมอันดับหนึ่งนะครับของ สาขาศึกษาศาสตร์คณิตศาสตร์ที่มหาวิทยาลัยขอนแก่น นะครับเก่งมากเลย เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยตอนเป็นเด็กเท่ากับ ลูกๆอนุบาล อยู่กับพ่อก่อนจะนอนทุกวันต้องชวนพ่อเล่นหมากฮอตทุกวัน เล่นหมากฮอตทุกวันแพ้ก็ได้ผมกิน3กิน4ไม่ได้แต่ว่าน้องแพรวเนี่ยเล่นหมากฮอตเก่งเลยนะเพราะนั้นผมพูดอยู่ตลอดเวลา การพาลูกฝึกสอนคณิตศาสตร์เล่นหมากฮอตสอนคิดอะไรต่าง จนทำให้เกิดนะครับผลสำเร็จก็คือ นางสาวธนัญญาศรีโคตรซึ่งเป็นชื่อของโรงเรียนก็ได้เกียรตินิยมอันดับหนึ่งนะครับของมหาวิทยาลัยขอนแก่นเป็นความภาคภูมิใจของครอบครัวแล้วก็จะมา เอาวิชาการตรงนั้นเนี่ย มาช่วยโรงเรียนอนุบาลธนัญญาแล้วก็มาสอนมาเปิดติว แล้วก็ทีมงานจากมข.ที่เป็นเพื่อนเขาเนี่ยนะครับก็จะมาช่วยกันเพราะฉะนั้นในอนาคตข้างหน้าท่านเอามาเลยครับเสาร์อาทิตย์หรือเวลาว่างๆนะครับตอนนี้ลูกหลานหลายคน ก็ติวกับน้องแพรวเยอะมากเลยนะครับเพราะนั้นก็อันนี้ก็เป็นการโปรโมทเป็นการประชาสัมพันธ์ เอาทรัพยากรมนุษย์ที่มีความสามารถ มาช่วยนะครับให้เต็มที่นอกจากนั้นก็จะมีคณะครูที่ อย่างครูแนนเนี่ยนะครับก็เป็นครูภาษาไทย นะครับครูภาษาอังกฤษโดยตรงก็มีหลายคนนะครับอยู่นี่นะที่จบการศึกษามาใหม่ๆเพราะนั้นก็เชื่อมั่นนะครับในส่วนในเรื่องของการที่จะเกิดขึ้นในอนาคต อันไม่ช้านี้ในเรื่องของวิชาการ คณิตศาสตร์ซึ่งบางคนมองว่าเป็นวิชาที่หนัก คิดเลขปวดหัว แต่ว่ามันก็จำเป็นคณิตศาสตร์ภาษาไทยภาษาอังกฤษจำเป็นนะครับอันนี้คือสิ่งที่ทางโรงเรียนอนุบาลธัญญานะครับอาจจะสร้างความมั่นใจให้ท่านผู้ปกครอง สำหรับป.6 ก็คุณตาหวังเป็นอย่างยิ่งว่าคงจะไปสร้างชื่อเสียง ไปทำให้ โรงเรียนอนุบาลธัญญามีชื่อเสียงในทางดี นะครับการที่จะไปอยู่ม.1 ใครจะ ต่อม.1 ที่หนองศรีวิทยาคารยกมือขึ้น ยกมือสูงๆเอามือลงใครจะไปต่อที่อื่นบ้างยกมือขึ้น แบมแบมต่อที่ไหนแบมแบม แบมแบมนี่ก็อยู่ตั้งแต่อนุบาล เตรียมอนุบาลตั้งแต่ตั้งโรงเรียนนะครับเอาละเนาะก็ คุณตาเองในฐานะเป็นผู้จัดการโรงเรียน นะครับพร้อมกับท่านดร.พิญญาศรีโคตรผู้รับอนุญาต ก็ขอขอบคุณนะครับท่านผู้ปกครองลูกๆนักเรียนที่ให้ความไว้วางใจ กับโรงเรียนอนุบาลธัญญาอีกครั้งหนึ่ง นะครับทรัพยากรเหล่านี้เป็นทรัพยากรมนุษย์ที่ มีคุณค่าในอนาคตเราปลูกฝังปลูกฟักมาตั้งแต่ ตั้งโรงเรียนก็มีบางคนก็ได้เรียนรู้บริบทอะไรหลายๆอย่างกับทางโรงเรียนอนุบาลธัญญาวิชาชีวิตวิชาการวิชาทั่วไป ทางโรงเรียนก็มอบให้ลูกๆเรียนทุกคนเพียงแต่ว่าลูกๆนักเรียนทุกคนจะนำไปใช้ให้เกิดประโยชน์หรือไม่อย่างไรนะครับในโอกาสสุดท้ายนี้ นะครับ ก็ขออวยพรขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะครับ ในสากลพิภพ คุณพระศรีรัตนตรัยคุณพระสยามเทวาธิราชเจ้าปู่กรุงศรี คุณตาแสง ที่ลูกๆนักเรียนได้เห็นอิทธิฤทธิ์ได้เห็นความเมตตาสงสาร ที่อยู่กับพวกเราได้ปกปักรักษาพวกเรา จง มีความสุขความเจริญคุ้มครองตลอดไป อายุมั่นขวัญยืนคิดปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการครับ
ค่ะต้องขอขอบพระคุณ